มีผัวแล้วพี่ก็ยังรัก แม้พี่อกหัก รักษาไม่หาย จะคอยทูลหัว จนผัวเธอตาย บอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน พี่อยากตัดจิตตัดใจ ก็ตัดไม่ได้ มันยังไงชอบกล เจ็บใจนักหนา อยากฆ่าตัวตาย ชาติหน้าเกิดใหม่กลัวไม่ได้เป็นคน บ้ารักมันหนักใจจริง คนบ้าผู้หญิงช่างร้ายเหลือทน พี่นึกไม่ออก พี่บอกไม่ถูก เห็นน้องมีลูก พี่ก็ทุกข์กังวล ผัวเธอตายเมื่อไรตอบด้วย แล้วพี่จะช่วยเลี้ยงลูกทุกคน ความบ้าของพี่ไม่มีกำหนด ถ้าสงสารไวพจน์ และพาไปรดน้ำมนต์ พี่บ้ามาตั้ง 7 วัน จะคิดฆ่าฟันผู้หญิงทุกคน พี่นึกขึ้นได้ว่าไม่สนุก ฆ่าคนติดคุก ถึงจะทุกข์ก็ต้องทน มีผัวแล้วพี่ก็ยังรัก แม้พี่อกหัก รักษาไม่หาย จะคอยทูลหัว จนผัวเธอตาย บอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน พี่อยากตัดจิตตัดใจ ก็ตัดไม่ได้ มันยังไงชอบกล เจ็บใจนักหนา อยากฆ่าตัวตาย ชาติหน้าเกิดใหม่กลัวไม่ได้เป็นคน บ้ารักมันหนักใจจริง คนบ้าผู้หญิงช่างร้ายเหลือทน พี่นึกไม่ออก พี่บอกไม่ถูก เห็นน้องมีลูก พี่ก็ทุกข์กังวล ผัวเธอตายเมื่อไรตอบด้วย แล้วพี่จะช่วยเลี้ยงลูกทุกคน ความบ้าของพี่ไม่มีกำหนด ถ้าสงสารไวพจน์ และพาไปรดน้ำมนต์ กราบขอบคุณมากนะฮะ เพลงก็อาจจะผิดพลาดบ้างเนี่ยนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะฮะ